ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ว้าวุ่นผู้นำฝ่ายค้าน ถูกต้องแล้วครับ ด้อมส้มจะได้เลิกว้าวุ่นเสียที วันนี้ สิบห้า กันยายน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล เปิดทางให้ตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พิธาแจ้งทางเฟซบุ๊กครับ เรียนสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่าน และพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ แม้วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งแต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน กำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง และปัจจุบัน ผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร และไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้ ขณะเดียวกัน ผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่า บทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา และสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภา ซึ่งตอนนี้คือพรรคก้าวไกล ผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลณขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม ผมขอยืนยันกับทุกท่านว่า ไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้หายไปไหนแต่จะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน แล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ผมขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกล มาพบกันอีกครั้งครับในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินณอาคารกีฬาเวทหนึ่งเขตดินแดงกรุงเทพ เพื่อมุ่งหน้าสู่การสร้างพรรคการเมืองที่เข้มแข็งของพวกเราไปด้วยกัน ด้วยความเคารพในอำนาจของประชาชน รับทราบครับ ก็เป็นไปตามที่เคยปราศัยก่อนหน้านี้ พิธาบอกว่าไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด แต่ก็ถือว่าพรรคก้าวไกลเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง สภาผู้แทนราษฎรต้องมีผู้นำฝ่ายค้าน แต่มีประเด็นที่ต่อเนื่องคือ หมออ๋อง ปฏิพัฒน์สันติพาดา จะต้องลาออกจากเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก ที่บัญญัติเอาไว้ดังนี้ ภายหลังที่คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้ว พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร ที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐสภา และสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ว้าวุ่นสิทีนี้ ต้องเอาตำแหน่งรองประธานสภาแลกกับผู้นำฝ่ายค้าน เดิมทีพรรคก้าวไกลไม่สนใจตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน ทำราวกับว่าตำแหน่งนี้เป็นส่วนเกินทางการเมือง เพราะตำแหน่งรองประธานสภาสามารถตอบสนองการเสนอกฎหมายเข้าสภาได้ สุดท้ายคงตกผลึกว่าหากประธานสภาไม่เอาด้วย จะยัดไส้ร่างกฎหมายเข้าระเบียบวาระการประชุมไม่ได้ ก็มหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละครับ ที่พรรคก้าวไกลหมายจะแก้ให้ได้ แต่พวกหัวหมอมันเยอะครับ นำเสนอแบบศรีธนญชัย ไม่สนใจกฎเกณฑ์ที่พึงปฏิบัติ สมชัยศรีสุทธิยากร เป็นถึงอดีตกกต.แต่เสนอให้พรรคก้าวไกลเล่นเกมโกง พิธาลาออกจากหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพ้นจากตำแหน่งทั้งชุด ประชุมสมาชิกพรรคเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารใหม่ภายใน หกสิบ วัน แต่ยังมีกรรมการบริหารรักษาการอยู่ ที่ประชุมร่วมสสกับกรรมการบริหารพรรค ลงมติไม่น้อยกว่า สามในสี่ ลงมติขับหมออ๋องออกจากพรรค เนื่องจากขัดมติที่ขอให้ลาออกจากรองประธานสภา หมออ๋องหาพรรคใหม่ใน สามสิบ วัน เช่นไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรม ทำให้ยังคงมีสมาชิกภาพเป็นสส และคงตำแหน่งรองประธานสภาได้ ก้าวไกลเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา สรุปได้ทั้งรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านในสภา จำนวนสสฝ่ายค้านเท่าเดิม พรรคเป็นธรรมมีสสเพิ่มขึ้นอีกคน ใครวางแผนให้เนอะ มือยิ่งกว่าชั้นเซียนเหยียบเมฆ คงว่างมาก กลับไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก ให้แตกก่อน ใช้คำว่าและไม่ใช่หรือ ฉะนั้นผู้นำฝ่ายค้านต้องมาจากพรรคฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดและสมาชิกไม่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานรองประธานสภา และหมายถึงทั้งสองไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนหรือคืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ในสองอย่างนี้ ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไม่ใช่ส่วนเกินทางการเมือง อังกฤษประเทศต้นแบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา เขาก็มีผู้นำฝ่ายค้าน ไทยเรามีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีผู้นำฝ่ายค้านมาแล้ว แปด คน มีสถิติที่น่าทึ่ง คือครึ่งหนึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์ หนึ่ง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจากพรรคประชาธิปัตย์ สอง ประมาณอดิเรกสารพรรคชาติไทย สาม พลเอกชวลิตยงใจยุทธพรรคความหวังใหม่ สี่ บรรหารศิลปอาชาพรรคชาติไทย ห้า ชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์ หก บัญญัติบรรทัดฐานพรรคประชาธิปัตย์ เจ็ด อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ แปด สมพงษ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย อย่าคิดว่าตำแหน่งนี้ไม่สำคัญ เพราะมีอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ผู้นำฝ่ายค้านขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมรัฐสภาประชุมลับ เพื่อหารือร่วมกับครม.ในกรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยหรือเศรษฐกิจของประเทศ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ วรรคสี่ ผู้นำฝ่ายค้านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่วมเพื่อวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติใดเป็นกฎหมายปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศหรือไม่ ในกรณีที่ครม.และสมาชิกรัฐสภาเห็นไม่ตรงกัน มาตรา สองร้อยสาม และ สองร้อยสิบเจ็ด ผู้นำฝ่ายค้านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันให้อำนาจหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านมากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ได้ชื่อว่าฉบับประชาชนเสียด้วยซ้ำ ถือเป็นตำแหน่งที่มาจากประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศเช่นกัน ถือว่าพิธากลัดกระดุมแรกถูกแล้ว รอดูเม็ดต่อไป จะมีหมกเม็ดตามที่พวกว้าวุ่นเสนอหรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.